ปลาทองท่องนิยาย
บทที่สามสิบสอง ภายในเรือนแม่ทัพแห่งเมืองลินนาน เสียงสรวนเสเฮฮาดังคืนเคลง เหล่าแม่ทัพในกอง ต่างดื่มกินยอดสุราลิ้มชิมอาหารโอชา เลือดล้นก็อย่างเต็มที่ แม่ทัพผู้หนึ่งประคองจอกสุราลุกขึ้นยืนกล่าวยิ้มยิ้มว่า ม่อเจียง ขอคารวะแม่ทัพสยบทักษิณหนึ่งจอก ท่วงทำนองคลองศึกของท่านแม่ทัพวันนี้ ช่างสถานบรรพตโดยแท้ ทัพเฉินต่างตื่นตระหนกตกใจก่อนกระแทกฉีละเลยเทียว บรรดาแม่ทัพในกองในห้องโถงพากันลุกขึ้นยืนประคองจอกสุรากล่าวว่า ท่านแม่ทัพสยบทักษิณกลยุทธ์เลิศล้ำตีข้าศึกล่าถอย ม่อเจียงนับถือ หลิวเจ้อมยิ้มพลางดื่มสุราในจอกพลันได้ยินคนผู้หนึ่งถามว่า ใหญ่จึงไม่เห็นท่านแม่ทัพเทียนเสียงเล่า ม่อเจียงกำลังรอคารวะสุราเลยเทียว วันนี้ท่านแม่ทัพเทียนเสียงทำศึกใหญ่จนเหนื่อยล้าจึงขอตัวไปพักผ่อนล่วงหน้า หลิวเจ้ยิ้มบางๆพลางเอ่ยอธิบายจากนั้นยกจอกสุราในมือขึ้นกล่าวว่า ทัพเฉินบุกมาลุกรานโดยไม่ประมาณตนมาหนึ่งครั้งพวกเราก็ฆ่ามาหนึ่งหน ให้มันตันหักในแสนยานุภาพของกองทัพใต้เรามาเถิดข้าขอคารวะทุกท่านหนึ่งจอก ทุกคนต่างหัวเราะก้องพลางดื่มสุราครั้นดื่มกินสำราญงานเลี้ยงเลิกลาเหลียวเจ้กลับถึงห้องอักษรพลันรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างประหลาดทุกจุดที่มีความเป็นไปได้ว่าจะถูกโจมตีเขาล้วนจัดวางเวรยามตบเท้าไว้ทั้งสิ้นโดยตั้งใจจะปล่อยให้สายลับของทัพเฉินล่วงล้ำเข้ามาในดินนานให้พวกมันลอบโจมตีได้อย่างราบรื่นและฉวยโอกาสนี้รอศัตรูมาติดกับจะได้เล่นงานทัพเฉินให้สาหัสในคราวเดียวเขาคิดทบทวนมาหลายต่อหลายรอบทั้งยังร่วมหารือในรายละเอียดกับกู้เทียนเสียเสียด้วยซ้ำจนแน่ใจว่าไม่ได้ละเลยในจุดใดจึงค่อยร่วมสรวนเฮฮาในงานให้อย่างวางใจแต่ทว่าเหตุใดจึงรู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาดเล่า หลิวเจ้กุนคิดอยู่ครู่ใหญ่ก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ชายหนุ่มเดินเข้าไปในลานเรือนดอกหายถังยังคงบานสะพรั่งดังเดิม อาหลัว หัวใจดังถูกเข็มทิ่มแทงดวงหน้าคมหันมองไปทางภูเขาฝั่งตะวันตกอย่างเพลิดเพลินในจังหวะนี้หลิวอิงก้าวเข้ามาในเรือนอย่างรีบร้อน จูซ่างคุณหนูสามเกิดเรื่องแล้วขอรับ ในศีรษะเหลียวเจ้รันกระหึ่มทันทีเหลียวอิงรายงานต่อรวดเร็ว หน่วยยมที่คุ้มครองคุณหนูสามคนหนึ่งกลับมารายงานว่ามีคนชุดดำสิบกว่าคนบุกรุกเข้าไปในเขตร้านเหล้าที่คุณหนูสามพักอยู่คาดว่าเป็นสายลับของทัพเฉินจากคำรายงานรวมเป็นยอดฝีมือทั้งหมดขอรับ ขาดคำทองฟ้าทางตะวันตกของภูเขาผ่านปรากฏดอกไม้ไฟสีเขียวม่วงสว่างวาบผนึกตัวอยู่กลางม่านราตรีประหนึ่งคมมีดทิ่มแทงใส่หัวใจของหลิวเจ้ยังดุดัน หากไม่ถึงคราวคับขันหน่วยยมจะไม่มีทางปล่อยดอกไม้ไฟชนิดนี้เด็ดขาดอัศวินชุดดำทุกคนต่างมีดอกไม้ไฟพกติดตัวดอกไม้ไฟแจ้งข่าวกับดอกไม้ไฟขอกำลังหนุนล้วนแตกต่างกันคนของหน่วยยมทั้งสามคนที่เขาส่งไปคุ้มครองอาหลัวล้วนเป็นยอดฝีมือในยอดฝีมือทั้งสิ้นครั้นได้เห็นดอกไม้ไฟนี้หลิวเจ้ถึงกับไม่กล้าที่จะคาดเดาสถานการณ์ของทางนั้น ในใจเหมือนมีเปลวไฟกำลังลุกไหม้แผดเผาจนปวดร้าวยามเผชิญทัพศัตรูมารุกรานเขาแยมยิ้มรับหน้าบัญชาการอย่างเยือกเย็นแต่มาบัดนี้หลิวเจ้พยายามไม่ไปคิดเร่งนำขบวนหน่วยอัศวินชุดดำและกองทหารขี่ม้าหอตะบึงมุ่งหน้าสู่ภูเขาฝั่งตะวันตกอย่างสุดฝีเท้า เวลานี้นักสู้เดนตายหน่วยยมทั้งสองนายกำลังต่อสู้เสี่ยงชีวิตกับคนชุดดำสิบสามคนอย่างดุเดือดเพื่อคุ้มครองอาหลัวนักสู้เดนตายทั้งสองต่างได้เลือดและทั้งคู่แม้กลุ่มคนชุดดำจะมีวิทยายุทธสูงส่งแต่กลับคาดไม่ถึงว่าผู้มาใหม่ทั้งสองจะต่อสู้ด้วยการเอาชีวิตเข้าแลก ถึงแม้จะต่อสู้อย่างดุเดือดมาเนิ่นนานปานนี้กลับยังคงสามารถโจมตีโต้ตอบได้คนชุดดำผู้เป็นหัวหน้าคำนวณเวลาเริ่มจะหมดความอดทนหากเปลี่ยนเป็นเวลาและสถานที่อื่นไม่แน่เขาอาจนึกเสียดายในความสามารถปล่อยให้สองคนนี้จากไปแต่เวลานี้จำเป็นต้องรีบเผด็จศึกเขาจึงพลันกระโดดลอยตัวตวัดกระบี่สั้นแทงใส่องครักษ์หน่วยยมกระบี่แทงถึงกลางคันกลับเปลี่ยนกระบวนท่าแทงเฉียงเฉียงเข้าใส่อาหลัวตัวกระบี่ดำสนิทในความมืดราตรีนำพาเสียงกรีดอากาศไม่ปรากฏแสงสะท้อนแม้แต่น้อยการเปลี่ยนกระบวนท่ากระทันหันอยู่เหนือความคาดหมายอาหลัวจึงเปลี่ยนกายหลบไม่ทันจังหวะนี้องครักษ์หน่วยยมผู้หนึ่งเดโถมเข้าหานางสุดกำลังใช้ร่างกายบังอยู่เบื้องหน้านางกระบี่สั้นจมลึกเข้าสู่อกองครักษ์หน่วยยมกัดฟันข่มความเจ็บปวดพลิกมือผลักอาหลัวไปทางสหายพร้อมกับร้องตะโกนเสียงแหบ คุ้มครองคุณหนูสามจากไปซะ องครักษ์หน่วยยมอีกคนดวงตาลุกโชนด้วยโทสะแต่ไม่มีเวลามองดูพี่น้องที่ต้องกระบี่รีบคว้ามืออาหลัวเหินร่างกระโดดข้ามแนวกำแพงรั้วออกไปนอกเขตเรือนคนชุดดำผู้เป็นหัวหน้าเค้นเสียงเย็นชาซัดกระบี่เล่มหนึ่งเข้าใส่องครักษ์หน่วยยมกับอาหลัวร่วงอยู่กลางอากาศองครักษ์หน่วยยมไม่หลงเหลือเรี่ยวแรงจะเบี่ยงกายหลบส่วนอาหลัวตอนที่ถูกกระชากแขนกระโดดตัวลอยนางเวียนศีรษะตาลายไปหมดไหนเลยจะทราบได้ว่าข้างหลังมีกระบี่พุ่งบินเข้ามาหาในจังหวะคับขันเป็นตายนี้ลูกศรดอกหนึ่งพุ่งวาบเข้าปะทะตัวกระบี่โดยแรงกระบี่ตกสู่พื้นดังเคลงได้บัดดล องครักษ์หน่วยยมพาอาหลวลงถึงพื้นนอกรั้วกำแพงเรือนขันมองเห็นหลิวเจ้กับหน่วยอัศวินชุดดำได้ไล่ตามมาถึงหานเล่าฉางเล่อแล้วก็โล่งใจหมดสติไปทันที อาหลัวยืนตะลึงอยู่ชั่วแล่นก็จะหันหลังกลับวิ่งไปที่รั้วกำแพงเรือนโดยไม่มองหน้าหลิวเจ้ หลิวเจ้เห็นอาหลัวยังคงมีชีวิตยืนอยู่ตรงหน้าก็ค่อยโล่งอกความร้อนรนกระวนกระวายมารายหายไปจนสิ้นครั้นเห็นอาหลัวทำท่าจะกลับเข้าไปในเขตเรือนก็ขมวดคิ้วร่างไหวว่าไปขวางอยู่ข้างหน้านางอาหลัวเงยหน้าขึ้นมองเขาน้ำตาพรากลงมาเป็นสาย พวกท่านแม่ข้ายังอยู่ข้างใน หลิวเจ้เอ่ยปลอบเสียงนุ่มอย่าห่วงไปเลยเจ้าพักผ่อนเถิด หญิงสาวเช็ดน้ำตามองไปทางตัวเรือนอย่างร้อนใจหลิวเจ้รอบถอนหายใจระงับความปรารถนายื่นมือไปโอบกอดนางเก่งปราณตวาดว่า คนที่อยู่ในเรือนจงฟังให้ดีข้าคือหลิวเจ้แม่ทัพสยบทักษิณแห่งแคว้นหนิง ข้าหลอกพวกเจ้ามาพักใหญ่แล้ว จงวางอาวุธและยอมจำนนซะแล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า โครมศพหนึ่งถูกโยนออกมาจากภายในเขตเรือนคือองครักษ์หน่วยยมที่ต้องกระบี่เสียชีวิตเมื่อคู่ก่อนหน้านั้นเองอาหลัวกรีดร้องออกมาและเอามือปิดปากแน่นดวงตาเหล่าอัศวินชุดดำต่างลุกโชนด้วยไฟโทสะชักกระบี่ออกจากฝักหลิวเจ้เดินไปที่ศพคลายเสื้อขององครักษ์หน่วยยมผู้นั้นออกมองดูรอยบาดแผลเมื่อลุกขึ้นยืนอีกครั้ง กลิ่นอายกระหายเลือดได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างดวงตาสาดประกายแดงฉานเหี้ยมเกรียมชายหนุ่มหันไปกล่าวกับหลิวอิงว่า คุ้มครองคนหนูสามกลับไป อาหลัวตกใจร้องปฏิเสธเสียงดัง ข้าไม่ไปข้าจะรอท่านแม่ หลิวเจ้ไม่อยากให้นางเห็นฉากนองเลือดจึงสั่งเสียงเรียบ เจ้ากลับไปกับหลิวอิงเถิดข้ายอมพาพวกท่านแม่ของเจ้ากลับไปให้เอง อาหลัวไหนเลยจะวางใจได้นางยืนอยู่ตรงนั้นอย่างดื้อดึง หากวันนี้ท่านไม่ให้ข้าได้เห็นพวกท่านแม่ออกมาอย่างปลอดภัยข้าจะแขนท่านไปช่วยชีวิต นางทราบดีว่าตัวนางรั้งอยู่ที่นี่ไปก็ไร้ประโยชน์แต่อย่างไรก็วางใจไม่ลงจึงงองแงใส่หลิวเจ้หลิวเจ้กำลังคิดจะพูดต่อประตูหน้าร้านก็พลันเปิดกว้างกระทันหันคนชุดดำทั้งสิบสามคนก้าวออกมายืนหน้าร้านฟูเหรินเจ็ดเสี่ยวอี้และครอบครัวของจางมาต่างถูกจี้จุดยืนตัวแข็งทื่อเรียงรายอยู่เบื้องหน้ากลุ่มคนชุดดำอาหลัวร้องออกมาเบาๆอย่างห้ามไม่อยู่ เหียง ฟูเหรินเจ็ดทั้งพูดและขยับตัวไม่ได้น้ำตาไหลพักลงมาเป็นสายหัวใจอาหลัวดังถูกมีดกรีดหลิวเจ้ยิ้มเจือนๆพวกชุดดำช่างหาคนได้แม่นยำดีแท้ดันจับฟูเหรินเจ็ดเป็นตัวประกันเสียได้ชายหนุ่มถอนหายใจ ขันเหล่าคนชุดดำออกมาจากประตูร้านก็พบว่าลานเหล้าถูกล้อมเอาไว้อย่างแน่นหนาคบไฟสาดส่องลงมาจากรอบบริเวณสว่างไสวดุจกลางวันแม่ทัพหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าขบวนใบหน้ายิ้มละไมทว่าแววตาที่จ้องเขม็งตรงมากลับเย็นเยียบยิ่งเสียกว่าแม่น้ำยามเหมันเหล่าคนชุดดำต่างสั่นยะเยือกอย่างเผลอตัว คนชุดดำผู้เป็นหัวหน้า ถลึงดวงตาพยศยิ่งพยองสนองกลับไปหัวเราะก้องกล่าวว่า ได้ยินมานานว่าแม่ทัพสยบทักษิณแห่งแคว้นหนิง มีกลยุทธ์ร้ายกาจนัก วันนี้ได้ประจักษ์และพบพาน นับว่าบุคลิกไม่ธรรมดาโดยแท้ ไม่ทราบว่าพวกข้าควรจะแค้นใจที่เข้าเรือนผิดดี หรือควรจะดีใจที่จับตัวบุคคลซึ่งท่านแม่ทัพสยบทักษิณให้ความสำคัญได้ดี หลิวเจ๊ตกตะลึงอยู่ในใจไม่นึกว่าสายตาคมชุดดำจะเฉียบคมปานนี้สามารถสู้สายตาเขาได้เสียด้วยขณะที่ใบหน้าชายหนุ่มยังคงยิ้มละไมดังเดิมกล่าวเสียงหนักว่า ยอมจำนนเถิดบอกแผนการพวกเจ้ามา ข้าขอย้ำถ้อยคำเดิม ข้าสามารถไว้ชีวิตพวกเจ้าได้ หัวหน้าคนชุดดำหัวเราะลั่น เจ้านึกว่าพวกข้าเป็นชนชั้นทักตัวกลัวตายอย่างนั้นหรือ ในเมื่อพวกข้ามาแล้ว ย่อมไม่คิดจะมีชีวิตกลับไป หลิวเจ้โบกมือทหารรอบด้านต่างพาดสอนเท้าสายรอเพียงคำสั่งเดียวของเขา เหล่าคนชุดดำตรงหน้าก็จะถูกยิงพรุนเป็นเม็ดในทันทีอาหลัวถลึงตาใส่หลิวเจ้ยังหวาดกลัวสุดขีดลองพร่งเสียงหลง อย่านะ หลิวเจ้ขมวดคิ้วเห็นดวงตาคนชุดดำทอแววย่ามใจก็นึกทอดถอนใจ คราวนี้กลายเป็นขว้างหนูหวั่นภาชนะไปจริงๆเสียแล้วชายหนุ่มเกรงปานเค้นไอสังหารภายในร่างออกมาบริพาทอาหลัวเสียงเหี้ยม หุบปากซะ หากจะปล่อยเสือคืนป่าให้พวกมันทำร้ายแผนการใหญ่ของข้า สู้ให้ตายไปทั้งหมดยังจะดีเสียกว่า จะให้ชีวิตแค่ไม่กี่คนนี้แล้วทำให้ชาวเมืองทั้งเมืองต้องตกอยู่ท่ามกลางไฟสงครามหรืออย่างไร เจ้าคิดจะให้ทหารนับหมื่นต้องตกตายเพราะครอบครัวเจ้าหรือ อาหลัวถูกไอสังหารของเขาคุกคามจนถอยหลังกรูด เหลียวเจ๊กล่าวได้ถูกต้อง แคว้นเฉินไม่มีทางเพียงเพื่อถูกตีล่าถอยครั้งเดียว ก็จะไม่บุกเข้ามาตีอีกเด็ดขาด คาดว่าคนชุดดำเหล่านี้คงจะเป็นสายลับที่ถูกส่งมาตีเมืองหลินหนานให้แตก หากรั้งตัวพวกเขาไว้แล้วดำเนินการแผนซ้อนแผนก็สามารถลวงทัพเฉินให้ตกลงสู่กับดักของฝ่ายเรา มีเพียงตีทัพเฉินแตกพ่าย สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเท่านั้น จึงจะสามารถหลีกเลี่ยงภัยสงครามได้ หญิงสาวน้ำตาร่วงเพาะ นางทนเบิ่งตาดูหลิวเจ้ออกคำสั่งยิงธนูสังหารพวกฟูเหลินเจ็ดได้อย่างไร หากปล่อยให้ฟูเหลินเจ็ดตายไปเช่นนี้ นางจะไม่มีวันยกโทษให้ตนเองไปจนชั่วชีวิต นางจะเอาตัวรอดเพียงลำพังได้อย่างไร นางจะวางเดิมพัน หากแพ้ก็จะตายด้วยกัน หากชนะก็จะช่วยพวกฟูเหลินเจ็ดได้ อาหลัวตัดสินใจแน่วแน่ ชักกระบี่ของทหารที่อยู่ข้างๆออกมาทันควัน ยกขึ้นขวางชิดลำคอตนเอง ก่อนจะก้าวถอยหลังไปทางตัวเรือน หลิวเจ้ใจหายวาบตวาดลั่น อาหลัว เจ้าจะทำอะไร อาหลัวกล่าวอย่างสงบ ข้าเข้าใจดีว่าจะปล่อยคนเหล่านั้นไปไม่ได้แม้แต่คนเดียว ข้าไม่อาจแบกความรับผิดชอบในการทำให้ชาวเมืองทั้งเมืองต้องประสบไฟสงครามได้ แต่ข้าก็ไม่อาจทนดูคนในครอบครัวตายลงต่อหน้าได้เช่นกัน ข้ามีโทษท่านดอก มีโทษจริงๆ ข้าจะตายพร้อมกับพวกนาง หลิวเจ้ทั้งโกรธเกรี้ยว ทั้งร้อนใจ และจนปัญญาจะทำอะไร และแต่มองดูอาหลัว ค่อยๆก้าวถอยหลังไปทางด้านนั้น แต่แล้วอาหลัวพันขยิบตาให้เขา ดวงตาพาวระยับด้วยรอยยิ้ม ใต้แสงจันทรา ดวงตาคู่นั้นประหนึ่งดอกบัวตัดที่แย้มบาน งดงามกระชากขวัญวิญญาณ หัวใจหลิวเจ้เต้นกระตุกไปชั่ววูบ แม้แต่ลมหายใจยังคล้ายจะหยุดชะงัก กล้ามเนื้อทั่วร่างเกร็งเขม็ง จ้องมองร่างของอาหลัวที่ก้าวถอยหลังอย่างแน่วนิ่ง โดยไม่กล้ากระพริบตา อาหลัวค่อยๆก้าวไปจนถึงตรงหน้าคนชุดดำผู้เป็นหัวหน้า จ้องสบตาอีกฝ่ายตรงๆ ชี้ปลายกระบี่เข้าใส่ พลางคลี่ยิ้มอย่างทะนงอยู่ใต้ผ้าปิดหน้ากล่าวว่า จงคลายจุดให้ท่านแม่ของข้า ถึงอย่างไรพวกข้ากับพวกท่านก็ต้องตายด้วยกันอยู่แล้ว หัวหน้าคนชุดดำมองดูปลาที่ลอดออกจากร่างแหตรงหน้าอย่างคาดไม่ถึง นางทำลายแผนการพวกเขา ทั้งยังสังหารมือดีในหมู่พวกเขาไปหนึ่งคน มาบัดนี้กลับเลือกที่จะตายพร้อมกับครอบครัว สตรีใจเด็ดถึงเพียงนี้ เขาไม่เคยผ่านพบมาก่อน แม้แต่ดวงตาของนางยังแฝงแววพยศอยู่รางๆ สายตาหัวหน้าคนชุดดำเผยประกายชื่นชมรำไร จังหวะนี้อาหลัวได้ยกมือขึ้นปลดผ้าปิดหน้า และคลายเชือกผูกผมที่ผมยาวสลวยลื่นไถลลงมา ทิ้งตัวลงจดเอวดุจเพไหม จากนั้นจึงถอดชุดดำออกอย่างเบามือ อาภรณ์เนื้อบางชั้นใน ผิวสวัยตามแรงลม หญิงสาวทราบดีว่า ยามอาภรณ์ลักษณะนี้ต้องสายลมจะดูงดงามเช่นใดนางคลี่ยิ้มหยาดเยิ้ม ทั่วทั้งร่างดังนางไม้กลางป่าเขา ดุจดั่งเงาพรายกลางราตรี หัวหน้าคนชุดดำตกตะลึงชะงัง ความสนใจถูกอาหลัว ดึงดูดไปโดยสิ้นเชิง นางกลับงดงามถึงเพียงนี้ นางยามยิ้มให้เขา หัวใจเขาพลันเต้นกระหน่ำรัวแรง เมื่อมองเงาร่างอรชร ที่อาภรณ์ผิวไหว อยู่กลางสายลมตรงหน้าอย่างเผลอไผลก่อนจะหลับตาลง หมายขับไล่ผลกระทบที่นางสร้างขึ้นให้กระจาย แต่ทว่าในชั่วพริบตาที่หัวหน้าคนชุดดำตะลึงพลันเผลอไผลนี่เอง หลิวเจ้ได้เกร็งปราณเต็มกำลัง ยิงหนึ่งศรเข้าใส่เขา หัวหน้าคนชุดดำเบี่ยงศีรษะหลบลูกธนูไปได้ หลิวอิงและเหล่าอัศวินชุดดำขยับร่างไหววาบพุ่งโถมเข้าหาอย่างว่องไว ส่วนอาหลัวถือกระบี่ถลันเข้าไปถึงตรงหน้าพวกฟูเหรินเจ็ดอย่างรวดเร็ว หลิวเจ้พุ่งเข้าหากลุ่มคนชุดดำดังสายฟ้าแลบ กว่าเหล่าคนชุดดำจะได้สติ ก็คิดจะจับพวกอาหลัวเป็นตัวประกันอีกครั้ง หลิวเจ้ก็เข้าไปถึงตัวอาหลัว ช่วยทับกระบวนท่าโจมตีใส่นางแล้ว อัศวินชุดดำหน่วยนิน ติดตามหลังผู้เป็นนายอย่างกระชั้นชิด เข้าสกัดขวางแยกเหล่าคนชุดดำออกจากหลิวเจ้และบรรดาตัวประกัน ตามด้วยล้อมกลุ่มคนชุดดำเอาไว้ ส่วนทหารที่ชั้นนอก หนาวศรพาดสาย เล็งแนวนิ่งไปยังเหล่าคนชุดดำ คนชุดดำผู้เป็นหัวหน้าตะลึงพลาน ยิ้มเจือนๆกล่าวว่า เอาเถิด น่าจะถือว่าพวกข้าจิตใจไม่มั่นคง จึงได้ถูกรอยยิ้มของสตรีผู้หนึ่งล่อลวงจนเผลอสติ แล้วปลายตามองไปที่อาหลัว หัวใจอาหลัวกระตุกวูบ ดวงตาของหัวหน้าคนชุดดำพยศดื้อรั้นราวกับสัตว์ป่าก็ไม่ปาน หลิวเจ้เอ่ยยิ้มยิ้ม ยังไม่ยอมจำนนอีกหรือ หลานเล่าฉางเล่อได้เปลี่ยนเป็นเงียบสงัด หัวหน้าคนชุดดำพลันเปล่งเสียงหัวเราะก้องกระทันหัน แล้วตวาดลั่น งั้นก็มาเถิด จบคำคนชุดดำสิบสองคนที่เหลือ ได้เข้ามาล้อมเป็นวงอย่างรวดเร็ว หลิวเจ้ถอนหายใจ นักสู้เดนตายระดับนี้ เขาทราบดีว่าไม่มีทางจับเป็นได้ จึงเอ่ยเสียงหนัก อิง เหล่าทหารคลายมือ ลูกศรหลุดจากสาย พุ่งยิงเข้าใส่เหล่าคนชุดดำ คนชุดดำทั้งสิบสองคน ต่างกวัดแกว่งกระบี่ในมืออย่างสุดชีวิต คลุมครองผู้เป็นหัวหน้าคนนั้น หัวหน้าคนชุดดำพันตวาดลั่น คนชุดดำสี่คนกระโดดขึ้นบนไหล่ของพวกพ้องคนอื่นแปดคนก่อตัวเป็นกำแพงมนุษย์ด้านหน้าสี่ด้านหลังสี่ขนาบหัวหน้าคนชุดดำเอาไว้ตรงกลางใช้ร่างเป็นโล่รับลูกธนูหัวใจหลิวเจ้กระตุกวูบคนชุดดำผู้เป็นหัวหน้าแสดงท่าร่างกระทืบเท้าใส่ไหล่ลูกน้องที่ก่อตัวเป็นกำแพงเพื่อยืมพลังเหินตัวลอยออกจากพ้นวงล้อมของหน่วยอัศวินชุดดำขึ้นไปบนหลังคาร้านเหล้ากระโดดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งก็ไปถึงท้ายเล่นอย่างแผ่วเบาดุจหิมะจากนั้นพุ่งตัวลงหาทหารที่ล้อมอยู่ทางด้านนั้นตวัดกระบี่สองสามครั้งฟันทหารล้มคว่ำลงแล้วมุดเข้าสู่แนวไปอย่างรวดเร็วเสียงหัวเราะก้องของเขาดังมาตามสายลม เราจะได้เจอกันใหม่แน่ คนชุดดำที่เหลืออยู่ถูกหาธนูยิงใส่ในพริบตาแต่ทุกคนกลับชิงกินยาพิษฆ่าตัวตายไปก่อนในจังหวะที่ผู้เป็นหัวหน้าหลบหนีไปได้หลิวเจ้เห็นแล้วตกใจอย่างยิ่งไม่ทราบว่าคนชุดดำซึ่งวิทยายุทธไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาผู้นั้นมีที่มาอย่างไรจึงคู่ควรให้ยอดฝีมือสิบสองคนสละชีวิตช่วยเขาเพียงไม่นานอัศวินชุดดำที่ได้ตามไปก็กลับมารายงานว่า คนผู้นั้นกระโดดจากหน้าผาฝั่งตะวันตกลงไปในแม่น้ำฮั่นสวยแล้วขอรับ หลิวเจ้นิ่งคิดอยู่ชั่วครู่แล้วก็กล่าวว่า กลับเรือนแม่ทัพบอกท่านแม่ทัพเทียนเสียงให้เพิ่มความระมัดระวังในคืนนี้ ทหารเฝ้ารักษาการสามประตูเมืองทางตะวันออกตะวันตกและใต้พร้อมรับคำสั่งทุกเมื่อ กองทหารได้ถอนตัวไปจากลานเหล้าฉางเล่อในลานเรือหลงเพียงหลิวเจ้กับหน่วยอัศวินชุดดำของเขาฟูเหลินเจ็ดเสี่ยวอี้และครอบครัวจางมาได้รับการคลายจุดต่างร้องไห้โฮดังระงมส่วนอาหลัวเข่าอ่อนนั่งแปะลงกับพื้นนางพันรู้สึกบนตัวอุ่นวาบหลิวเจ้ได้ถอดเสื้อคลุมออกมาพาดให้บนไหล่นางอาหลัวช้อนสายตาขึ้นมองเขาใบหน้าคมสันของหลิวเจ้กระด้างเย็นชาปานน้ำแข็งกำลังจ้องมองนางตาเขียวปัด อาหลัวเพิ่งรู้สึกตัวว่าหนาวจึงรวบชายเสื้ออาวเข้ามาพางนึกสะท้อนใจ ไม่ได้พบหน้ากันสามปีหลิวเจ้ได้ขัดเกลาตนเองจนกลายเป็นบุรุษเต็มตัวแล้ว หลิวเจ้ยืนค้ำศีรษะมองดูอาหลัวที่ตัวสั่นสะท้านน้อยๆแล้วขบกรามกรอดอย่างห้ามใจไม่อยู่ดวงตาสาดประกายแค้นเคือง อาหลัวก้มหน้าลงอย่างหัวสันหลังว่าปากกลับบ่นอุบอิบอย่างไม่ยอมแพ้ ก็ข้าร้อนใจนี่นะ หลิวเจ้ตะคอกใส่ทางลั่น ร้อนใจ ร้อนใจจนไปบอกศัตรูว่าตัวประกันมีค่ามากแค่ไหนงั้นหรือ เสียงของหลิวเจ้เปลี่ยนเป็นเย็นชาไร้น้ำใจป่านนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน อาหลัวลุกขึ้นยืนช้าๆสบตาเขาตรงๆข้าไม่เหมือนท่านที่สามารถปกครองลูกน้องให้เชื่อฟังคำสั่งถึงเพียงนี้ แล้วก็ไม่เหมือนท่านที่อยู่ในค่ายทหารตลอดทั้งวัน ยามป้องกันศัตรูใจรู้แจ้งวิธีการ รับมือผู้รุกรานได้อย่างปลอดโปร่งเยือกเย็นข้าจะไม่ร้อนใจได้อย่างไรข้าจะใจเย็นเท่าใดก็ไม่ได้เลือดเย็นถูกต้องท่านมีแผนของท่านหากข้าไม่เอ่ยปากบางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้ว่าคนที่จับตัวได้มีความสำคัญมากเพียงใดแต่หากท่านคิดว่าข้าสามารถเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้ได้ลึกล้ำถึงเพียงนั้นน้ำท่วมถึงคอก็ยังคงเยือกเย็นไม่ลนลานเช่นนั้นซื่อจือก็ยกย่องข้าเกินไปแล้ว แต่อย่างไรก็เป็นเพราะข้าไม่เยือกเย็นพอทำให้แผนการของท่านต้องเสียไป ด้วยเหตุนี้ข้าจึงเดินไปหาพวกเขาผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดก็แค่เบี่ยงเบนความสนใจพวกเขาไม่ได้ต้องปล่อยให้ท่านยิงตายไปพร้อมกันก็เท่านั้น หลิวเจ้ฟังถึงประโยคสุดท้ายหัวใจพลันบีบรัดโดยแรงต้องสูดหายใจลึกๆจึงจะค่อยสะกดข่มลงไปได้เขาหาได้ตำหนินางไม่เยือกเย็นพอแต่เป็นชั่วพริบตาที่ได้เห็นนางขวางกระบี่บนลำคอเป็นการข่มขู่พร้อมกับก้าวถอยหลังไปทางกลุ่มคนชุดดำหัวใจเขาได้เกร็งเขม็งแทบหยุดเต้นนางช่างกล้าวอย่างปลอดโปร่งนักว่าหากไม่สำเร็จก็ปล่อยให้เขาออกคำสั่งยิงนางตามตายไปด้วยชายหนุ่มจ้องมองอลัวเขม็งยังปวดร้าวนางไม่ได้เข้าใจจิตใจเขาเลยนางไม่ได้ทราบเลยว่าสามปีมานี้ความรักที่เขามีให้นางได้อย่างรากลึกคะนึงหาดังบ้าคลั่งนางกลับคิดว่าเขาสามารถลงมือสังหารนางได้ สายตาหลิวเจ้ลุกโลดด้วยไฟโทสะเวลานี้เขาอยากจะสามารถที่จะสังหารนางได้จริงๆใจแทบขาด จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ